เคยสงสัยไหมครับว่ากล้องที่เราใช้เนี่ยมันหาโฟกัสได้ยังไงนะครับ แล้วมันมีจุดโฟกัสให้เราเลือกมากน้อยแค่ไหน ครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกัน กล้องถ่ายภาพที่มีระบบโฟกัสอัตโนมัติเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยหาระยะชัดติดตั้งอยู่นะครับ ที่มีใช้กันในปัจจุบันก็เช่น ระบบเลเซอร์นะครับ จะใช้เลเซอร์เป็นตัววัดระยะทาง ระยะห่างระหว่างวัตถุที่ถ่ายกับกล้องนะครับ ซึ่งจะใช้ในกล้องสมาร์ทโฟน ระบบ Contrast Detection นะครับ อาศัย Contrast ของภาพที่ตกลงบนเซ็นเซอร์ โดยใช้หลักการ เวลาภาพเบลอเนี่ย contrast จะต่ำ ภาพชัดเนี่ย contrast มันจะสูงนะครับ กล้องก็จะทำงานปรับโฟกัสนะครับ จากเบลอไปชัดแล้วกลับมาเบลอนิดนึงเพื่อหาจุดที่ contrast สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ไปตั้งจุดโฟกัสที่ตำแหน่งนั้นนะครับ ก็คล้ายๆกับเวลาเราหาโฟกัสด้วยมือเนี่ยแหละครับ ข้อดีของ Contrast Detection ก็คือใช้พิกเซลปกตินะครับ มาใช้ในการหาความชัดได้เลย ไม่ต้องเพิ่มพิกเซลพิเศษอะไรทำให้ภาพจากเซ็นเซอร์ที่ใช้ Contrast Detection เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ภาพที่ใช้ Phase Detection เพราะว่ามันไม่เสียพิกเซลไปกับการหาความชัด โฟกัสก็จะลงที่วัตถุจริงๆ ไม่มีอาการ black หรือ front สามารถหาความชัดได้ไม่จำกัดพื้นที่นะครับ แต่ว่าจริงๆ ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีการกำหนดตำแหน่งโฟกัสเอาไว้เพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับ ข้อเสียของ Contrast Detection ก็คือทำงานช้า ทำงานได้จำกัดในสภาพแสงน้อย และไม่เหมาะกับการถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วก็การใช้การถ่ายวิดีโอโดยใช้ Auto Focus เพราะว่ามันจะเกิดอาการหลุดโฟกัสไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ จากการหาระยะชัดเนี่ยตลอดเวลา เราเรียกว่า Focus Hunting นะครับ ระบบ Contrast Detection เนี่ยยังถูกใช้อยู่ในกล้องดิจิตอลปัจจุบันนะครับ แม้ว่าในรุ่น High End ก็ยังมีนะครับ เพราะว่าความแม่นยำแล้วก็มักจะใช้คู่กับระบบอื่นๆ เพื่อให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น ระบบ Phase Detection นะครับทำงานโดยการรับภาพจากคนละส่วนของเลนส์นะครับ แล้วก็แยกภาพออกเป็น 2 ภาพ มันจะมีเซ็นเซอร์พิเศษที่เรียกว่า Phase Detection Pixel นะครับ ฝังไว้ในเซ็นเซอร์ Phase Detection Pixel เนี่ยจะทำการ รับแสงแล้วก็ระบบประมวลผลจะทำการวิเคราะห์ว่าภาพเนี่ยมันมีตำแหน่งที่ตรงกันหรือไม่นะครับ คล้ายๆกับการปรับความชัดของกล้อง Rangefinder สมัยก่อน ถ้าไม่ตรงกันเนี่ยกล้องมันก็จะรู้ว่าต้องโฟกัสเดินหน้าหรือถอยหลังมาที่ระยะเท่าไหร่ โดยอาศัยตำแหน่งของภาพบนเซ็นเซอร์ Phase Detection แล้วก็หมุนเลนส์มายังตำแหน่งที่ทำให้ภาพชัด ข้อดีของ Phase Detection เนี่ยคือทำงานไวมากนะครับ ทำงานได้ดีแม้ในสภาพแสงน้อย ใช้กับวิดีโอและภาพเคลื่อนไหวได้ดี ไม่มีอาการเด้งหน้าเด้งหลังนะครับ แบบ Contrast Detection ข้อเสียคือต้องมีพิกเซลสำหรับโฟกัสบนเซ็นเซอร์นะครับ มันทำให้เสียพื้นที่รับแสงไปส่วนหนึ่งกับพิกเซลโฟกัส ดังนั้นเนี่ยภาพมันจะไม่เนียนเท่าเซนเซอร์แบบ Contrast Detection นะครับ เวลาที่เราดึงรายละเอียดส่วนมืดมากๆเนี่ยอาจจะเห็นแถบของ noise นะครับ ซึ่งเกิดจากพื้นที่รับแสงมันหายไป ถูกทดแทนด้วยตัว Phase Detection แล้วก็อาจจะมี Back Front Focus ได้ เลนส์ที่ใช้ก็ต้องรองรับการทำงานของ Phase Detection ด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ระยะทางในการโฟกัสด้วย กล้องปัจจุบันส่วนมากเนี่ยจะทำงานโดยอาศัย Contrast แล้วก็ Phase Detection ทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัตินะครับ ยกเว้นกล้องบางรุ่นก็ยังใช้ Contrast Detection เพื่อให้ภาพเนี่ยมันเนียนที่สุดนะครับ กล้องทุกตัวจะมีการกำหนดจุดโฟกัสเอาไว้ว่าจะทำได้กี่จุด แต่ละจุดโฟกัสเนี่ยจะประกอบด้วยพิกเซลหาระยะชัดจำนวนมากนะครับทำงานกันเป็นกลุ่มเพื่อให้หาโฟกัสได้แม่นยำ โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายภาพวัตถุที่มีรายละเอียดขนาดเล็กเนี่ยยิ่งจำนวนพิกเซลโฟกัสมากเราก็จะยิ่งใช้งานได้แม่นยำแล้วก็สะดวกขึ้น ในกล้อง Fujifilm เนี่ยเราสามารถเลือกจำนวนจุดโฟกัสได้ว่าเราอยากจะใช้จำนวนมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ โดยไปที่เมนู AFMF Number of Focus Point แล้วก็เลือกจำนวนจุดนะครับ มาที่ฟังก์ชัน AF Point Display เลือก On ในกล้อง Sony เราสามารถเปิดให้กล้องเนี่ยแสดงพื้นที่ของ Phase Detection ได้ โดยไปที่เมนู AF Phase Detection Area เปิด On นะฮะ วิธีโฟกัสที่ถูกต้องนะครับของกล้อง auto focus เนี่ยก็คือเราต้องจัดองค์ประกอบภาพก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเลื่อนจุดโฟกัสไปยังจุดสนใจนะครับ ผมได้แนะนำให้เราโฟกัสที่จุดสนใจที่ตรงกลางภาพแล้วเลื่อน composition นะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้เลนส์มุมกว้างเนี่ย ตำแหน่งกลางภาพกับขอบภาพเนี่ยมันจะอยู่คนละระยะชัดกันนะครับ ถ้าเราใช้วิธีการเลื่อนจุดโฟกัสไปเนี่ยมันจะโฟกัสได้แม่นยำกว่า แล้วก็ไม่ผิดพลาดฮะได้ภาพที่คมชัดกว่า